หมุนสองหมุนหนึ่งครั้งสองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
สองตัวหมุนหนึ่งครั้งแค่นั้นแหละ
ใครซื้อลอตเตอรี่ก็ไปหาซื้อไว้
อ่า
ให้ดูนะอันนี้ โอ้ตัวเล็กจะมองเห็นหรือเปล่า
มันไม่เหมือนบันไดเก่าลุง
อันนี้บันไดนี้ไม่ได้ขยายนะ
ไม่เห็นเลย
อาจจะเขาเริ่มจากเอาเริ่มจากสั้นๆสองเจ็ดเก้าแปดสามนะครับ สองเจ็ด เก้าแปดสามนะครับตรงนี้
ครับ
แล้วก็ ตัวนี้จะเกิดเกิดจากอะไรนะ เก้าศูนย์สามแปด อันนี้จะเก้าศูนย์สามแปดก็คงไม่พ้นตัวนี้เลขล่างอะ
เห็นบ่ล่ะ
ไม่เห็นใช่ไหมโอ้โห ผมไม่ได้ขยายนะนี่
ไม่เป็นไรฟังเอา
อันนี้เพิ่ง นะครับ ล่างน่าจะอยู่จุดนี้เลยจ้ะไม่งั้นก็ไม่เกิน สองสี่สี่สองสองห้าสองแปดไม่เกินสามตัวนี้จ้ะ
ตามที่เขียนไว้นั่นแหละ หมุนสองครั้ง
อันนี้สองหมุนสองครั้งไอ้หมุนสองตัว
ครับ หมุนสอง
หนึ่งครั้งไม่พลิกเลย
โอ้ อืม
ทางสายตรงเลย นะครับตาตามคำนวณผมจะโอ้ มีที่ดูหรือเปล่าอีกแผ่นหนึ่ง เขาบอกว่าไม่ชัด
อ่าไม่ชัดก็ดูเออนั่นน่ะเอาตัวนั้นแหละให้ดูก่อน
จะมีหรือเปล่า มีหรือเปล่า โอ้โหมีอยู่นะแต่ว่าต้องแต่งหน่อย สองเจ็ดเก้าแปดสาม จะมองออกหรือเปล่าเนาะ พอเสร็จแล้วผมก็ดูตรงนี้ผมเลยว่าแปดน่าจะมาอีกก็มาจริง เดี๋ยวดูบันไดของหลักสิบเขียนนะบันไดหลักสิบแล้วหลักหน่วยก็ไปลองไปดูแล้วไล่เอาใกล้ๆตรงนั้นล่ะ เก้าศูนย์สามแปดน่าส่งสองสี่
อืม
สองห้าสองแปดและสี่สองส่งแค่เลขสี่ตัวแค่นี้เอง นะ คือแบบกลับแบบ ไงนะเมื่อกี้ล่ะ น่าสนนะตัวนี้น่าสนคือว่าน่าสน สองเจ็ดแปด สอง เจ็ดเก้าแปดสาม สองเจ็ดเก้าแปดสาม สามศูนย์เก้าสามแปด โอ้ไม่รอดหรอกงานนี้ไม่รอดปกติ สี่ตัวนี้น่าจะมีลุ้นน่ะ มองจะเราจะงงหน่อยนะถ้าคนมองดีๆดูความซับซ้อนไปก็ น่าจะพอได้ มันอยู่ใกล้เส้นด้วยมันค่อนข้างจะโอเคนะถือว่าอยู่ใกล้เส้น ถือว่าใกล้เส้นในเส้นแบ่ง สเต็ปอยู่ อ่าน่าตัวนี้น่าจะชัดเจนนะ
อืม
ตัวประกอบการนี่สองเจ็ดเก้าแปดสามแล้วก็มาตกแปดอีกเนาะ
ใช่ครับ
สองเจ็ดเก้าเดี๋ยวสองเจ็ดเก้าสามแปด สองเดี๋ยวดูขอดูอีกสองเจ็ดเก้า แปดสามอ๋อใช่ มันจะมองประกอบกันได้หรือเปล่า ไหนล่ะตรงไหนล่ะ โอ้นี่ อืมต้องพับรายละเอียด เรียนรายวันเลยนะนี่ สองเจ็ดเก้าแปดสามแล้วก็ดูแล้วมาดู หลักสิบ หลักหน่วยเก้าสามเก้าศูนย์สามแปด เลขย้อนตัวเดิมเหมือนกันทั้งหมดทั้งทั้งกระบวนเลย ไหนล่ะ สามเก้า ศูนย์ หืม ไหนเนาะ มองกลับข้างสามเก้าศูนย์สามแปด สามเก้าศูนย์สามแปดหนึ่งคือย้อนมานี้ นี้ หวยก็อยู่ไม่เกินนี้เอาสองยั้งเอา
อืม
สองยั้งล่างเลยไปเอา
อืม
ความเป็นไปได้คือสี่สองสองสี่สองห้าสองแปดไม่เกินนี้ ล่างจะอยู่ตรงนี้นะครับล่างอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ
ครับ
สองตัวหมุนหนึ่งครั้งน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ผมเขียนให้เป็นตัวเลขกลับได้แค่ตัวเดียวคือสี่สอง ตรงนั้นทางสายตรงหมด
ทางสายตรงหมด
ที่ที่กันคือกันปกติเขาต้องเป็นสองสี่แน่แน่นอนแล้ว
ครับ
แต่นี่เป็นเลขกันถ้ากันย้อนหลังคือสองแปดไม่คือสองแปด
ครับ
ถ้ากันการหลบทางแปดไม่มาสี่ไม่มาก็หลบหลบไปที่ห้า คือทุกอย่างอยู่ในจานแม่นี่คือโซนซื้อลอตเตอรี่เลยอะสอง พยายามหาซื้อลอตเตอรี่อะ
ถ้าชอบหลักสองเหมือนลุงก็รู้
ตัวนี้คือเจ็ดหนึ่งเจ็ดตัวนี้คือเจ็ดสอง นี่เขาจะไปห้าหรือเปล่า นี่มาดู หลักหน่วยก็จะเดินศูนย์ ห้าห้าหนึ่งสองนะครับนี่ ถ้าเขามาตกทางศูนย์ก็ ถ้ามาตกแปดกับสี่ก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าเขาจะย้อน เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด เจ็ดมันจะเชื่อมได้สองทางเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นเจ็ดสองเหมือนกัน สามเจ็ดสองอยู่นี้จะถามว่าเขาจะมาย้อนแปดหกได้ไหมหกแปดแปดสี่ได้ไหมก็นี่เข้าศูนย์ได้ไหมได้ได้ตรงนี้คือเราต้องตีโจทย์ให้แตก ว่าเขาจะเข้าศูนย์ หรือจะเข้าแปดหรือทั้งแปดทั้งศูนย์
อืม ก็ไม่แน่
ถ้าบนเป็นแปดศูนย์ก็ถือว่าเข้าเป้าเลยนะ
เข้าเป้าเลย
แต่ผมส่วนตัวผมจะชอบอยู่แปดศูนย์ แปดศูนย์หาหลักร้อยใส่ว่าจะคืออะไร ที่
แต่ละ
ที่เขาใช้บ่อยประจำก็น่าจะเก้าแปดศูนย์หกแปดศูนย์นะที่ใช้
ที่ที่เข้ามาคู่กัน
อ่าที่มาตามเซตเขาอะ หรือจะเป็นเบิ้ลหน้าพอปีที่แล้วออกสี่ศูนย์สี่
เบิ้ลหนัก
วันนี้อาจจะมาออก แปดแปดศูนย์
เออ สวย
นี่แบบนี้ก็ได้
ศูนย์แปดแปด หรือแปดศูนย์แปด
เพราะว่าผมเล็งว่าแปดยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะทีนี้เราว่าทิ้งแปดไม่ได้
ครับ อืม
นะครับก็อยู่ประมาณนี้แต่บนล่างคือตัวเดียวกันทั้งสองชุดเลยทั้ง
ออกถ้า ตัวเดียวกัน
ทั้งศูนย์สี่กับสี่ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เขาจะมาแค่ตัวเดียวบนล่างหรือเปล่า
อ่า อ่า ไม่แน่
เมื่อกี้เราเล็งไปสองแปด สองแปดข้างบนออกแปดศูนย์ก็ใช้ได้อยู่
ครับ
แต่ถ้าเอิดสองสี่ ข้างบนก็ต้องติดแปดอีกอะ แปดสี่สี่แปดเอาไปไปอย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้
สองสี่แปด
แต่ขอเวลาสักนิดเพราะ
<laughs> อ่า
ว่า ผมผมมองเฉพาะสองตัวหมุนหนึ่งครั้งก่อน
สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
ก็ตามที่เห็นคือขนาดนั้นละแต่ว่า บนจะเป็นอะไรผมยังมองไม่ออกเพราะว่าเขาจะเหมือนเขาจะเปลี่ยน
ครับ
ถ้าเกิดเขาพ่วงศูนย์อีกรอบหนึ่งคือล้มละล้ม ล้มเพราะว่าหนึ่งคนก็ไม่คิดว่าศูนย์จะมาอีกเขาจะมาอีกอะ
ครับ
ถ้ามาอีกเราไม่คิดคิดไม่ยากรูดศูนย์หลักหน่วยเนาะ
ถูก
รูดศูนย์หลักหน่วยบนก็พอแล้ว
ครับ
ถ้าศูนย์มาอย่างน้อยก็ต้องติดแปดศูนย์ไว้มั่งตัวหนึ่ง
ครับ
หนึ่งศูนย์เลขฝันไว้มั่งแบบเนี้ย
<laughs>
ถามว่าหนึ่งศูนย์เป็นตัวเปลี่ยนนะถือว่าหน้าตื้นอยู่ เพราะว่าลักษณะการออกของสามหลักแสนนี่เขาจะออกไม่ไกลตัวเท่าไหร่
อืม
ไม่ไกลจากกาบซ้ายกับขวาที่ผมพูด ทีนี้เมื่องวดเมื่อกี้เขาไปเล่นกาบขวาแล้วสามเจ็ดสอง
อ๋อ
แต่ถ้ามาดูทางเลขฝั่งเลขล่างที่เขาออกมาก็ถือว่าต่อ เลื่อนออก สามเจ็ดสองก็เล่น
ครับ
เล่นเล่นกวาบกาบขวาเลยเห็นไหมเนี่ย
อืม
สาม สามเจ็ดสองแต่ถ้าก็ต่อมาโซนศูนย์ก็ ศูนย์ฝั่งนี้ก็ได้แล้วก็มาศูนย์ฝั่งนี้มีสองฝั่ง
ครับ
ถ้าไม่กลุ่มศูนย์ก็น่าจะเป็น อาจารย์แปรปกเราก็น่าจะอยู่ประมาณห้าหนึ่งสอง แปดพ่วงแปด ก็น่าจะเป็นเลขที่เราตามบัตรกันประจำนะหกแปดสี่หกสี่แปดอะไรนี่เป็นกลุ่มนี้คือกลุ่มเป้าหมายนะ
ใช่ครับ อืม
แต่ในแปรปกผมจะให้แค่แปดสี่ตัวเดียว
ครับ
แต่หลักร้อยยังไม่พูดถึง
อ่า
ถ้ามากลุ่มกลุ่มนี้ถือว่าต่อจากศูนย์คือเข้ามา สูงหน่อยแต่ไม่ไม่ถึงเก้าแต่อยู่ระหว่างแปด ก็น่าจะเป็นหกแปดสี่สี่แปดหกอะไรอยู่ประมาณนี้เบอร์โทรผมน่าจะอยู่ส่วนนี้
ครับ น่ามีลุ้น
คืออันนี้มุมมองไว้ก่อนแต่ละจุดผมยังไม่รู้ว่าอะไรแต่ ตอนนี้มองไปที่สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
ครับ
จัดแค่นั้นแล้วเลขบนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกนะอยู่ประมาณนี้เนาะครั้งนะครับ
ครับโอเคครับ เอาไปก่อนวันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ set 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 รางวัลที่หนึ่งค่อยว่ากัน
อืม เสร็จ
เอาเต็มโจทย์เลยเดี๋ยวก็เอาเต็มโจทย์เลย
เดี๋ยวเตรียมโจทย์
วันนี้เอาแค่อันนี้ก็โอ้ถูกแค่ตัวเดียวก็ถือว่าบุญแล้วเลขสี่ตัวเอง
ครับ มีสี่ตัวสี่ชุด
นะเลข <laughs> เลขสี่ตัว ถูกตัวเดียวหนึ่งในร้อยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ
โอ้ผ่าน
เนี่ยอย่าไปคิดมากนะคิดมากเสียเงินเยอะนะบอกให้
ครับ
คิดน้อยๆเสียเงินน้อย
ครับ
<laughs> นะครับอยู่ประมาณนี้